เจอพระบุตรดัากของสบัดกับขายาคของ้าดับมรกดชอสันโตชินครานี้พบกับหลานชายแทนของชอสันโตนะเอกับชอชุนชินหรือเปาครื่ไอ้เครื่มาเเด้ออาทินไปนม่ไโ้หอีไม่น่าเทียบเลย នាងមកចូលដៃនេះអូទៅចាំងកើកហេកំ pen នឹងណងាប់បាមកគ្រាណាអូមិនមែនរួចឲ្យសូវច្រៀងវិញណាតែជុំសរអញមកងាប់ត្រឹមតែទៅទៅបង្កមកគឿនអាទួលគេមិនអាធំក៏មានມືចាស់មួយទុំមកពីរណាແມ່អើយញាក់កៅអាក់ដៃដៃសាច់ทองណា

โค well, ่นแรงเจ๊เลยเ้คตรโลนะตามแต่คอยยินโมกูจีนเดสนมเมื่อแต่บุกสนมครื่อนเถ้า่รับการยิงคาจะสีบแล้วอากเนี่โมต่ดเพตัเลโมปิตมไม่ซคไปเว้ยเพระต่บัอ បាទបងកាមបានសាលីដាក់មកឲ្យយីបိုးបងហើយអំឲ្យស្ដាប់ត្រឹមមកហើយចិត្តច្បាស់ៗស្មីយើងស្ដាប់នត្រឹមស្ដាប់ល្គេអសនបាទអាយ៉ាញឹងញឹងឲ្យหน่อยครับ